ถ้าคุณมาที่นี่แล้วจะไม่คิดเลยครับว่านี่คือจังหวัดภูเก็ต กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น In Nawatwithi ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านมานิก ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเป็นที่ราบเชิงเขา มีลำธารในหมู่บ้านที่เรียกว่าคลองบางเหนียวดำ แล้วใกล้ๆกับคลองนะครับก็จะมีน้ำตกที่ชื่อว่าโตนไอเฮ เอาจริงนะ อินก็ยังไม่เคยคิดเลยว่าที่ภูเก็ตเนี่ยจะมีน้ำตกด้วย จริงๆถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้น้ำตกที่นี่จะสวยมาก และชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมค้าขาย หรือว่ารวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อปลูกพืชปลอดสารเคมีแบบนี้ โดยเขาเนี่ยจะน้อมนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เอาละเดี๋ยววันนี้อินพาไปเริ่มต้นกิจกรรมชุมชนกันดีกว่า เริ่มต้นวันนี้นะพอเราถึงชุมชนน่ะเขาก็จะพาเรานะครับมาที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำคือบอกเลยว่าวิวเนี่ยนึกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ซึ่งปกตินะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะชอบมาวิ่งกันช่วงเช้า หรือไม่ก็จะช่วงเย็น บรรยากาศลมเย็นๆวิวดีสุดๆ จากนั้นลงมานิดเดียวครับก็จะเป็นวัดเทพวนาราม หรือว่าวัดมานิกนั่นแหละ ซึ่งภายในวัดเนี่ยคือใหญ่โตมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่สักการะบูชาของคนในหมู่บ้าน อินเข้ามาแล้วนะก็คือรู้สึกได้เลยครับว่าคนที่นี่คือเลื่อมใสในศาสนาแล้วก็ศรัทธาวัดแห่งนี้มากๆ พอเราสักการะเรียบร้อยเอาบุญเอาชัยก็พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกับพ่อๆแม่ๆในชุมชนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือกิจกรรมทำน้ำมันไพลจากดอกชมนาทครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่อินไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ใครที่มาท่องเที่ยวที่ชุมชนที่นี่ ก็จะได้เรียนรู้การทำน้ำมันไพลแบบหอมๆเลย แล้วพ่อๆนะแกก็จะแบบบอกเทคนิคเคล็ดลับส่วนผสม ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราดูเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำตามได้เลย แต่เชื่ออินเถอะว่าถ้ามาชุมชนนะ คุณจะได้เก็บความรู้ต่างๆ ที่แกแบบปล่อยไม่หมด ปล่อยไม่หยุดคือมันมีเยอะมากๆ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ด้วย ระหว่างรอนะ เราก็ลัดเลาะลงไปข้างล่างครับ ใกล้ๆกับที่ทำกิจกรรมเลย ก็จะมีการเพาะกล้าแล้วก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวด้วย ซึ่งวันนี้อาหารที่เราจะได้ทำเนี่ยก็หยิบมาจากในสวนนี่แหละครับ เมนูแรกที่แม่จะสอนนะครับ ก็จะเป็นตัวของขนมโคเสน่ห์แล้วก็เทคนิคของที่นี่คือการใช้น้ำเมือกนะครับ เป็นเมือกจากกระเจี๊ยบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบเด่นของคนในชุมชนเลย มาทำเป็นส่วนผสมของขนมโค อินไม่เคยกินครับ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน พอเอามาทำเนี่ยจริงๆในเรื่องของ texture แอบมีความต่างเล็กๆ แต่รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลย ส่วนนี้คือหนึ่งในเมนูที่เราจะได้ทำครับผม นั่นก็คืออ่องหลายลายเสือ เป็นเมนูที่กวาดรางวัลมาแล้วเพียบเลย นี่แหละครับ ส่วนผสมคร่าวๆอินเอามาให้ดู แม่บอกว่าดูสูตรไปได้เลยนะ แต่ถ้าจะดีมากๆ มากินที่ชุมชนแม่จะอร่อยยิ่งกว่า เราได้พริกแกงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาไปผัดกับหางกะทิก่อนนะครับ แล้วก็เติมกะปิลงไป พอเราผัดเนี่ยพริกแกงเริ่มสุกเริ่มหอม เราก็จะทยอยใส่กะทิลงไปเรื่อยๆ จังหวะนี้คือพริกแกงแม่คือหอมมาก และแม่แกก็จะใส่ตัวของเนื้อสับปะรดลงไปนะ มันก็จะทำให้ตัวของพริกแกงเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวหวาน เราต้องเคี่ยวไปสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ทยอยตัดกับตัวของหางกะทิ แล้วก็จะเริ่มปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาล น้ำปลา เกลือ แล้วก็ใส่ไฮไลท์ของเราเป็นกุ้งลายเสือนั่นเอง ก็ใส่ไปตามชอบเลยนะครับ แม่บอกแม่ว่าเคี่ยวไม่นานนะ เมนูนี้จริง ๆทำไม่ยากเลย แต่ออกมาคืออร่อยสุดๆ แม่แกขายของจัดเต็มว่าต้องมากินที่บ้านแม่จริง ๆ ตบท้ายด้วยใบมะกรูด แล้วก็โรยพริกชี้ฟ้าแดงอีกนิด อายา ร้อยเดี๋ยวก่อนเนอร์นี่ ชิมแล้วก็คือแบบชิมไม่หยุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งกิจกรรม นั่นก็คือการทำเมนูอ่องหลายลายเสือ เมนูเด็ดของชุมชน หน้าตาคือน่ากินสุดๆเลยครับทุกคน แต่เรามาเมืองอาหารยังไม่จบเท่านี้ครับ ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่แม่สอนอินครับ นั่นก็คือปลาเจียนนั่นเอง ปลาเจียนก็คือการเอาปลาไปผัดกับเครื่องอ่ะทุกคน เขาเนี่ยจะผัดตัวของกระเทียมขิงต่างๆนะครับ ผัดให้หอม แล้วก็ใช้เป็นปลามงนะครับ หรือปลาอะไรก็ได้ที่เรามีเนี่ยมาเจียนนะครับ หรือเอามาคลุกกับตัวของซอส แต่เป็นเมนูที่ทำง่ายรสชาติอร่อย แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้กินเมนูนี้ได้ลองทำเมนูนี้ด้วย และนี่ก็คือเซตเมนูอาหารที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยลงมาพัฒนาเพื่อใช้ในโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชน กินอิ่มก็ถึงเวลาต้องจากลาแล้ว แต่อยากจะบอกว่าอินอยากชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มาเที่ยวชุมชนแบบนี้ ได้ทานอาหารอร่อย กิจกรรมก็สนุก ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ไปด้วยกัน ใครอยากมาเที่ยวแบบอินนะครับ ติดต่อเบอร์ชุมชนได้ตามนี้ หรือถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลข่าวสารของชุมชนตามนี้ได้เลยครับ